สวัสดีครับพี่น้อง
หมองเฮียนแอมบ่แอมบ่โดนปานใดเด้
เบิ่งบรรยากาศ เขาจะจี้เขา
ก็ได้เห็น
เขาสาเขาลือว่าอั่น
ได้ประตูเก่ามาแอม
เขาสาเขาลือว่าควายใหญ่สิเข้าบ้านว่าติ
ฮะ
นิทานไปอยู่
ได้ประตูเก่ามาแอม แต่กี้ก็นอนป่าหำมัน
เนี่ย <laughs> เขาไปนึงอัน
เขาก็มีนอนป่า
ไปนั่งอันพ่อแหลม
นอนอยู่กับพ่อนี่แหละ พ่อว่านอนเสือ
ไปนั่งถ่ายอยู่หัวขั้นไหนแล้วว่าอ้าขาจังปังถ่าเลยว่า
ลูกว่านอนแป้น พ่อนี่นอนแป้น
สาธุเมียเขาจะเคยพิการเลยเหรอให้นะ
มันเอาไม้มาแย่หำไหม โอ้ยเสด็จขึ้นนอนทั้งเสียนะพ่อมึงไปยังไงดิพ่อว่า ก็บ่กล้าปากเพราะจนเฮียแตกเลยยันเลย
ออกทีละคนในท่านจะบอกสอบกันฟังบ่ทัน
ขึ้นไปนอนทั้งเสียนะพ่อนะ บ้านนี้ ได้เลี้ยวไปทางหม่องแม่นอนที่ไฟ เห็นเปี้ยฝาย มันเป็นประตูเด้
เอาเจซีจุแน่ยังได้
ครับ
เป็นประตูเขาสานไล่คู่ซื่อนี่ไหม
กินไหม
ครับ
มันเลยเป็นปองแล้วเดี๋ยวเห็น
แต่ซีนเขาก็จี้ขี้เท่า
เห็นอิหยัง
มันเปี้ยฝายอยู่
ดอกมันพอ
โอ้
ผีมันมากินเลือดแหม
โอ้
กินใส่จวนอะไรจังซี่
อ้าย มาเข้ามาข้อยสิจับมา
อ๋อแม่ออกน้องพ่อบ่
ไม่ออกน่องผู้ติดนี่
เออ
โอ้ยไม่ยังยางดูแต่ผู้เว้าว่าต่อ
โอ้ย ยานบ่ได้กินแซ่บ
จาก
บ่ควัน <chuckles>
มันควนใส่
หนีควันใส่ซะเดะสิย่างมาหยังเดะควันเข้าตา
ใจฮ้อนก็วางเลย
ผู้ดีควรใส่แล้วบ่อยากเป็นผู้ดีเท่าใดก็เลยไม่
โอ้ย นี่เห็นบ่
นี่เห็นบ่สิไปเฮ็ดอยู่นี่
ฮะ
บรรยากาศ
เห็นยางเปี้ยอยู่แล้วป้าแห้งย่านแห้งนี่ติ
<chuckles> เห็นเป็นโตเลยเนาะ
เห็นเป็นตัวเลยเด้ มันเปี้ยฝาเฮาแล้วมันฝามันเป็นปองบ่ล่ะ
เออ
เป็นตัวจังไดล่ะ
อันนี้ฮะ
เป็นตัวจังได
ถ้าคันเป็นตัวเลยสิ่งตาเบิ่งเปี้ยฝาไปกลับไปกลับมามันถ้ากินเลือดไหม
<chuckles>
บ่ยังว่ามันเป็นตัวอีหยังซั่นดอก
เขาเจ้าเอิ้นผีผี
คน
ผีโป่งผีพายผีหยังกินเลือดไหม
อืม
ขี้ห้องไป
ผีพายผีหยังนะ
<chuckles>
มันโดนหาแต่นั้นมาตัวเด็กน้อยดอกผู้เฒ่าก็ได้
อัน
เสียบ่
หมุนนอนก็พอมีว่ามึงไปยังไง
<chuckles>
เฮียนี่แตกพูดออกเลย
เอาจะค้ำบ่
อันนี้ประสบการณ์ตรง
ประสบการณ์ตรงเลย
<chuckles>
ตอนที่ผีมันหลายอยู่บ้าน
หน่อย นี่แหละ นี่จังซี่ล่ะมันจังมาชี้น้ำเนี่ยมากเลยขี้เท่าไอ้
เลี้ยวรถนี่จังซี่ไปตึกแหกไอ้กี้จังซี่ล่ะ ว่าใส่ไปใส่ไม่ไอ้บ่ทันเนี่ย
บีบบีบเปวางปึ๊บปึ๊บปีนเอาเลยติ
เอ้
แม่น
นี่ก็ตะกี้ก็
ย
ว่าแต่ใส่เกียร์ว่าเป็น
ไปเที่ยว
เห็นเหลียวงาม
ได้กินรถ
กับอัน
เนี่ยใครก็อยากน้ำนี่เป็นเสียบดิ
ทีมงานเขาน่ะที่พอ
ครับที่บ้านเก่า
วางเลยขี้เท่าเลย
ไปเที่ยวบ้าน นาหนองหง
ครับ ย่างไปบ่ตะกี้
อย่างทาง6 กิโลนี่
ปู
มันหน่อยพอแล้วถามให้กินยัง
ลัดไปบ่
ย่างนำทางแต่ว่ามันเป็นทางนี้เป็นทาง
ไม่อยากกินน้ำอยู่
หินแห่
หลอกเกียน
เอาทางเกวียน
ทางเกียนทางขี้ดินทราย
ครับ
ทางบ่ได้ดีคือสมมุติ
นั่นเห็นมันแล้วเห็นว่า เอายังไงมา
พากัน ไปเที่ยวมาแล้ว
เอา
แต่ว่าย่างเว้าเล่น
ปุ๊บก็
เอาไหมเอาไหม
เว้าหัวไปก็ฮอดแบบเนาะแบบ
ไปมันฮอดตามไปเที่ยวที่มีแต่ย่างเอาบ่มีรถขี่ดอก
เอาไหม
เสียทาน
ย่างเอา
เสียทานออกดีๆว่างเลยล่ะ
ย่าง
เอาไหม
บีบไป
ไปพาไป
พี่เอา
เปียว่างเลย
เบิ่ง หมอลำน่ะปุ๊บโอ้ยหมอลำบ่ม่วนไปเฮาย่างเฮาเมื่อเถอะว่าซั่น
<chuckles>
ตี 2ว่าตี 2ตี 3พากันเมื่อ มาฮอดสี่แยก มันเป็นสี่แยกหันเลี้ยวซ้ายมาก็เข้าบ้านพ่อพอดี
บ่สี่แยกวันบ่
ครับ
แต่ว่า จากบ้านที่ไปเที่ยวมานี่6
พ่อ
กิโลบ่ล่ะฮอดบ้าน
6กิโล
ฮอดไสล่ะพ่อขาว
แต่ว่านี่เป็นป่า น้ำหวางมันเป็น
สี่แยกวันบ่
พ่อก็ไปแต่ทีมงาน 3-4คน
ป่า คือกับป่าดงดิบเนี่ย
ครับ
อันยังตลาดติพ่อขาว
ป่าสูงนี่บ่ได้แตก
บ่สี่แยกวันบ่ไหมอันยังตลาดติพ่อขาว
<chuckles>
แล้ว
มีโอ
ย่างเมื่อแล้วพากันนั่งอยู่หั่น
ครับ
ก็ยังว่าสี่แยกบ้าน
พากันนั่ง เอาสูนั่งอยู่นี่ไอ้หมอนู่นเอาสูนั่งอยู่นี่ซั่น
<chuckles>
เดี๋ยวกูสิไปเฮ็ดคือจั่งเขาสิเล่นหนังแหม
เพิ่นเรื่องหมอลำ
ครับ
แต่กี้เพิ่นเป็นบ้าหนังหนัง
นี่บ่ต้องห่วงเลย
เออ
สมบัติแสดง
มีเรื่องราวบักหลาย
เพิ่นไปถือปืนพู้นล่ะ
<laughs>
ถือปืน กวดสายตา <laughs> หันแม่นผู้หญิงว่าคือสิจาดเขาให้เขา
ครับ
ตื่นเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดหนัง
ในกลุ่มหนึ่งนี่บ่แม่นกลุ่มใดต้องมีคนหนึ่ง
มันต้องมีผู้หนึ่ง
ต้องมีคนหนึ่ง <chuckles>
มันต้องมีคนหนึ่ง มึนกว่าหมู่
ที่มึนกว่าหมู่ <chuckles>
บัดทีนี้ย่าง
เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดี
แต่กี้มันบ้าหนังเรื่องหยังวะ
ครับ
สบายดีพี่น้อง
ตอนนั้นอิหยังดัง หนังหยัง
โทนทุ่งกระทิงบ่
โอ้ย
โอ้ทนทุกข์ก็ทิ้งบ่นะ
แม่น
เจ้ายังคือพ่อ
ถือปืนแล้วปุ๊บ
<chuckles> เก่าคัก <laughs> พ่อมันแสดงว่ามันเก่าแรงเดะนี่
โอ้ยแต่พูดแล้ว
เอาตัว
ต่อจากหนัง16พุ่นเนาะ
หนังทุ่งกระทิง
<laughs> ป๊าด
หนังเรื่องโทนทุ่งกระทิงที่พานเป็นบ้าหนัง
ทนทุกข์ก็ทิ้งว่ามันผู้ติดตาสังทองสีใสผู้ติ
พูดละ
พระเอกเด้เนาะ
<laughs>
แม่น
แสดงเป็นได้ทน
บ้านนี้ พันอยู่นี่
ว่ามันเพลงอะไรที่โทน
โทน
เงียบ
จ้าโทนน่ะ
โทนเอ้ยโทน
บ่มีไผมาบ่มีผู้ใดย่างมา
อา
คนละมัน
ใช่ไหม
เอาเพลงนั้นมา
ดังสังทอง
เพิ่นอาศัยว่าสิหลอกให้คนมาเบิ่งหนัง
แต่ว่าก็ดีเด้เปิดเบิ่งกู
อา
ให้มา
เปิดเบิ่งอัน YouTube หรือ
เบิ่งหนังกัน
อา
Google เบิ่งก็เห็นเด้
ให้เขาแตกตื่นหนีเข้าป่านะเพิ่นทำท่าถือปืนยิง
ให้เขาแตกตื่น อา
ฮอด
ท่าจัด
นั่งอยู่นั่นโดนเติบ30นาที บ่มีผู้ใดมา30เป็นชั่วโมงพุ่นล่ะบ่มีผู้ใดมา
จักสิยิงไผติบัด
จักสิยิงไผบ่มีผู้ใดมาเพิ่นยืนจังซี่ พอดี ผีโป่งเห็นฮอดโตเด้ ย่างมาเลยมันเถอะ
<chuckles>
ออกจากกัน
ปลาบ่
โพนข้อใหญ่ ย่างมาสิงร่างหมอนี่เถอะไป
อ้าว
เอาไปมาฮอดยืนอยู่ซื่อๆบ่เฮ็ดหยังบ่ติงบ่ได้ว่าจะไปยืนอยู่ซื่อยืนอยู่ซื่อตานี่แดงจึ้งเลย บ้านนี้ นั่งอยู่นำกัน3คน บอกนี่เจอของแล้วว่าพากันลุกมา มาสุกจังได๋ก็บ่ติง ผีเขา
<laughs>
มันเฮ็ด มันก็สิผิดเขาซะเนาะมันคือโพดแท้บ่นี่มันสิไปจัดการว่าได้
<laughs>
ผีคุยกัน
<laughs>
บัดนี้ คิดหยังบ่ออกนบใส่ปู่เท่านั้นแหละ
โอ้เล่นแมวล่ะมันขึ้นคือมวนได้ว่ะ
นบใส่ปู่อยู่บ้านปู่นะให้อยู่บ้าน
นั่นล่ะว่าซั่นเราไปเรียนโตออกไป
โอ้ยหลวงปู่เอ้ยซอยลูกหลานเด้อบัดตกอับคักแล้วบัดนี้วะ
เป็นหมอแค้นแล้วก็ให้ภาษานี่เลย
เฮ็ดจั่งใดจั่งออกพ่อบัดนี้
ซอยลูกซอยหลานเด้อซั่น
หางานก็
เว้าบ่ทันพอ5นาที หมอนี่ล้มตึงลงเลย
โอ้
วนไปวนมาไปเก็บโคย
คือออกพุ่น แต่กี้โอ้ยดัง
ก็เลยไปเว้ากันเลย
ศักดิ์สิทธิ์แต่กี้
นี่ก็สิสอง
<chuckles>
ปู่นะให้
กันดอก หามองกัน
นบใส่หัวเอิ้นเพิ่นมาซอย
สาม
อ๋อ แต่พู้นแต่กี้เห็นง่ายแท้เดะ
หาพันเด้อ
คนขวัญอ่อนนี่คือเห็น
เออ บาดนี้พาลาบตายหายขี้หมอนี่ฟ้าวย่าง
<chuckles> บ่เฮ็ดบ่เล่นอีกเลย
มาบ้านเลย บ่ได้ยืนเล่นอีกเลย
<laughs> ขนาดไปเลี้ยงควายเอาควายกลับแต่กี้ก็มืดค่ำคือกันเนาะพ่อ
ตะกี้ โอ้ยตะกี้ช่วงเฮาสิเข้าบ้านก็ตอนนี้ต้อง6โมงแลงบ่ล่ะ
ครับ
พากันไล่ควายเข้าบ้าน
มืดแล้ว
พอไล่ไปปุ๊บ ควายจุดจึกเลยซั่นไป
ครับ
บ่ย่างต่อเลยห้วยควายยังหยุดว่าซั่น พอตั้งแต่เหลียวไปทางไหนเห็นผีแล่นข้ามทางไปเลย
โอ้โฮ
มันก็ยัง
ผีโพง
คิดอยู่เด้
ผี โพงน่ะ
เป็นผู้ถาม
แล่นข้ามทางไปเลยโอ้ก็ย้อนมันหยุด ผีหลายที่
ควายมันรู้เดะซุมสัตว์นี่มันรู้กว่าเราอีกเดะ
แม่น
ใส่
หันคำว่าผีตะกี้คือเห็นเลยเด้
แต่ว่า แม่นครับบ่มีดอกเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่
ว่า
แล่นขาเขินดินไปเลย
<chuckles>
ข้ามหนทางไปเลย
แล้วก็โจรก็หลายเดะพี่น้อง
งัวควายนี่หยุดจึกพู้นแหล้ว
บ่แต่ปู่ผมเว้าสู่ฟังว่าสมัยแต่กี้คันเด็กน้อยไปไล่ควายกลับบ้านนี่ผู้ลางคนบางมื้อนี่ มันบอกว่าหำลงลงลงเอามาให้เราควาย
ว่ามันมาอย่างว่า
กลับไปบอกแม่โตเด้อว่าเราเอาไป
เออ
โอ้ยร้ายปานนั้นเนาะ
โอ้ยพูดเลย
<chuckles> เด็กน้อยก็ย้านตั่วเนาะ
ซ้ำเล็กน้อยเลี้ยงควายมันไปญาติเอาเลย
เออย้านเอาเลยเนาะ
ญาติเอาเสียกไล่ไปเลย
ไปๆไปกลับบ้าน ไปบอกพ่อแม่โตเด้อ
เออ
ว่าเราเอาไป
แม่น
ตำรวจก็บ่ค่อยได้อันนี้เนาะพ่อเนาะแบบ
แม่น
โอ้ยร้ายคักแต่กี้
โจรขี้ขโมยหลายแต่กี้
ไปนั่ง โจกันเบิ่งคนเบิ่งแล้วก็เว้า
เขาเอิ้นเสือเนาะแบบบ่ได้แบบมาลักจั่งซี้เดะแบบเอาไปเลย
เขาเอิ้นเสือนั่นเสือนี่มันแต่กี้
<chuckles>
เลยบัดนี้
เด็กน้อยก็ย้านตอนบัดนี้
ย้านเนาะเด็กน้อย
แต่กี้พ่อกับแม่เพิ่นไล่แต่ลูกไปเลี้ยงควายเด้
<chuckles>
เจ้าของบ่ไปเด้
มัน <laughs> เอาเด็ก
เจ้าของอยู่เที่ยวบุญเสย
<laughs>
บุญเดือนสี่บุญหยังน่ะแต่กี้
ยามวัน
ไปสู่ไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเด็กน้อยมาอยู่เสียเด้
เด็กน้อยบ่ได้อยู่ดอกเนาะ วันหยุดเขาบ่ได้ไปเรียนเนาะ
ยืนโดนบ่ได้ปวดหัวโค้ย
แม่น
ไปแล้วนี่
มีได้ยินโดนโอ้ย
ลงแล้ว ไร่นาลงแต่ดึกพู้นเดะ
ไอ้เมืองเลยเว้ากันเด้อสมมุติว่าออกไปหน้าเวทีเล่นตลกเฮาล่ะบัดนี้ไอ้เมืองเลยเว้าคือกัน
ไล่ลูกไล่เต้าไปเลี้ยงควายแล้ว ตะกี้พ่อเลี้ยงควายนี่อยู่ปานลำเนี่ยพ่อต่อรักลำเลย
<laughs>
เลยนี่หำติ
คร้านเบิ่ง
ต่อรักลำเอา
<chuckles>
เลยต้องหำติ
อยู่ไสเพิ่นพูดอยู่ปานลำนี่บ่
<laughs>
พวกเขา
ต่อรักลำเลย
เเลย
แต่กี้เขาเจ้าบ่ค่อยล่ามเนาะ
แต่ว่าไปสี
<chuckles>
ตะกี้นี่ได้ให้น้ำก้นควายคือ
เข้าแน่ เอาห้ำเข้ามานำเนี่ย
มันเดือน6บ่ล่ะ
อันอีหยังก็
เดือน 5เดือน6ฝนใหม่ไหม
ครับ
ควายถึกมันห่าวเด้
เออ <chuckles>
มันเห็นตัวแม่ว่าได้มันห่าวเด้ฝน
เออ
เอาห้ำเข้ามานำ
ตกเช้าใหม่ๆหมดล่ะ
ครับ
ปล่อยออกไปโอ้ยดึงก็บ่อยู่ได้ให้น้ำก้นควายแล้วแต่เห็น
แล่น <laughs>
ใจ
หน่อย
อย่าใจร้ายเนาะ
น้ำเด้
แม่น
ดึงก็บ่มาดึงก็บ่
มันแห้งบ่ถึงมัน
<chuckles> เอายาก <chuckles> พ่ออยากปล่อยถิ้มเลย
ปล่อยไปเลยแหละ
<laughs> แล้ว
แล่นลัดเอาบัด
<laughs> แต่ม่วนตั่วเดะแต่กี้
มันติดเชิงน่ะมันติดตัวแม่นั่นน่ะ
แม่นเอาบ่อยู่อีกเดะ
มันเอาบ่อยู่เด้
โอ๊ยแฮ่งเด็กน้อยเนาะ คันไปดึงนี่คือหัวเสียบเลยเดะ
มันก็ว่าโอ้ยมันก็เอาเด้ควายบ่อยู่ควายตัวใหญ่เนาะ
<chuckles> นี่ครับพี่น้องเป็นการเว้าเรื่องสมัยแต่กี้นะครับ
ที่เขาแล้วที่เอาหำนำบ่ว่าซั่น
เออ
แต่ม่วนแท้เดะ สมัยนี้มันเสียไปแล้วบรรยากาศจั่งซั้น
ม่วน สมัยแต่กี้มันสิมีความสุข
5 บาทว่าซั่น
ความสุขแบบอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าอึดเงินใช้ดอกแต่
ถ้าเอาห้ำเขานำกัน 10 บาท
แม่นอึดเงินใช้แต่ว่าอยู่ได้มีความสุขกว่าซุมื้อนี้
มีความสุข เพราะว่ามัน
แต่ว่า
แนวอยู่แนวกินมันหลาย
ซุมื้อนี้มีก็ยาก
แต่ว่าเรียนกับบอลขึ้นให้คำบอล
บ่มีก็ยากอีหลี
แม่น
อีหลียากซุ
ซุมื้อนี้คือเงินเป็นใหญ่
เรียนโคราชก็ได้เว้ากันออกไปเว้ากัน
แม่นครับ
ถ้าบ่มีเงินคือผิดกันแล้วครอบครัว
คนโคราชเว้ากับ
แม่น
ผู้ไทยก็ได้
พี่กับน้องสิรักกันส่ำใดก็ช่าง อีหลีอันนี้คือเรื่อง
ผิดกัน
เว้าเลยนะ
จริงนะครับพี่น้อง มันเป็นเรื่องจริงเลย
ผิดกัน
ครับ
หันซุมื้อนี้หันบ่มีเงินนี่
แน
<chuckles>
คือผิดกันเลย
ว
แม่น
ผัวเมียก็น่ายุ่งน่าย้อยจังกัน
<chuckles> โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมื้อหลังสิพาพ่ออาทิตย์มาเว้าความเก่าหลายโพดเนาะพ่อความเว้าหลายโพด
เออหลายคน
เดี๋ยวค่อยมาพ้อกันมื้อหลังครับ
คิดพ้อไปเรื่อยๆ
สวัสดีครับ พ้อกันครับปราจีนบุรีวันนี้